สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์มาพร้อมกับของกิน 10 อย่างในเซเว่นที่แคลอรี่ต่ำโอ้โห คลิปนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่กำลังดูแลหุ่นแล้วก็ลดน้ำหนักอยู่นะคะ แต่ว่าเฮ้ยหิวมากเลยอ่ะไม่ไหวแล้ว มาดูกันเลยดีกว่าว่าในเซเว่นเนี่ยมีอะไรที่ปลอดภัยกับการดูแลน้ำหนักของเราบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเนี่ยนะคะ เป็นในหมวดหมู่ของน้ำก่อนเลยกันนะ มาดูน้ำที่แคลอรี่ต่ำเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพวกชาเขียวค่ะ ต้องเลือกซื้อชาเขียวที่เป็นน้ำตาล 0% หรือว่ารส natural อย่างอันนี้ของฟูจิเนี่ยเป็น natural นะ แล้วก็อันนี้เป็นชาอูหลงนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบสูตรไม่หวานเหมือนกัน ต้องเลือกสูตรที่ไม่หวานด้วยนะคะ พวกนี้เนี่ยก็จะแคลอรี่น้อยมาก อันนี้0แคลอรี่นะคะ อันนี้ก็น่าจะ0ต่อไปนี่นะคะสำหรับใครที่อยากกินน้ำผลไม้หรือเฮ้ยรู้สึกว่าอยากกินน้ำหวานมากเนี่ยนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นมาลีค่ะ แต่ว่าเขาเขียนไว้เลยว่า 30 กิโลแคลอรี่นะคะ พลังงานต่ำใช้ความหวานจากธรรมชาติสารสกัดจากหญ้าหวานสตีเวียอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือเห็นคนกินเยอะนะ เดี๋ยวลองกินเลยละกัน พวกน้ำผลไม้อะถ้าไม่ดูดีๆเนี่ยนะคะ คือเขาอะใส่น้ำตาลมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นถึงแม้เราไม่ได้รับไขมันไปแต่เราได้รับน้ำตาลเข้ามาเนี่ยเราก็อ้วนเหมือนเดิมนะคะ ต้องระวังด้วยค่ะ อันนี้ชิมก่อน คือเมย์ซื้อมาเป็นรสองุ่นนะ คือมันก็จะแบบ คือมันหวานปลอมๆนิดนึงอะต่อไปเนี่ยนะคะ เริ่มมาในหมวดที่แบบเฮ้ยเริ่มหิว เริ่มจริงจังว่าแบบฉันหิวข้าวแล้วอะไรเงี้ย ค่อยๆเริ่มจาก basic ก่อนนะ เอาเป็นพวกนมก่อนดีกว่าค่ะ พวกนมเนี่ยนะคะ ต้องระวังพวกนมเปรี้ยวที่ผสมน้ำตาลเยอะเช่นกัน คือนมอาจจะมีไขมันเยอะไง แล้วก็ต้องเลือกที่มันเป็นพร่องมันเนยหรือขาดมันเนยไปเลยนะคะ นี่มีอันนี้ที่เป็นของรัชชี่เนี่ยมีน้ำตาล 9 กรัมนะ พวกนมเนี่ยเมย์ว่ามันอิ่มมันอยู่ท้องอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าให้ดีหน่อยนะเมย์ว่ากินเป็นพวกดีน่าหรือว่าพวกนมเปรี้ยวแบบนี้ดีกว่า ดีน่าพลังงาน 100 กิโลแคลอรี่นะคะ ส่วนนมเปรี้ยวเนี่ย 80 ก็คืออยู่ที่ประมาณแบบไม่เกิน100ประมาณนี้ก็ได้พลังงานกำลังดี เฮ้ยเข้าสู่หมวดอาหารเนี่ยแวะมาที่โซนแถวที่มันตู้แช่เย็นใช่ไหม คือที่เมย์แนะนำเลยเนี่ยคนที่ดูแลหุ่นหรือรักษาสุขภาพคงรู้กันว่าเซเว่นเขามีพวกไข่ต้มใช่ไหมไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่ลวกไข่อะไรเยอะมากอ่ะที่เมย์แนะนำก็จะเป็นไข่ต้มยางมะตูมนะคะเมย์ว่าด้วยความที่ว่าถ้าเรากินเป็นไข่ลวกหรือพวกไข่ออนเซ็นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเราจะไม่ค่อยอิ่มเพราะว่ามันเป็นเหลวๆนี่คือคิดไปเองนะถ้าเป็นไข่ต้มเนี่ยมันก็จะมีเนื้อใช่ไหมให้เราได้เคี้ยวแล้วก็เหมือนมันได้ย่อยอยู่ในท้องนานหน่อยแต่ว่าที่เมย์ชอบเนี่ยชอบไข่ต้มยางมะตูมเพราะว่ามันไม่แบบติดคอเท่าไข่ต้มที่ปกติอ่ะมันก็จะ <coughs> มันจะติดคอเรานะคะถ้าแบบโอ้ยรักสุขภาพสุดๆนะคะนี่เลยกินทูน่าในน้ำเกลือเลยจ้าคือคนที่หิวแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยคือควรได้รับโปรตีนอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทูน่าก็คือเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีแล้วก็จะอยู่ท้องนานแล้วก็มีพลังงานพอสมควรนะน้ำตาล 0% โซเดียมแค่160คือก็โอเคอย่าไปกินน้ำเกลือเยอะนะคะแล้วก็ตักกินแต่ทูน่าแล้วก็อีกอันนึงที่เมย์แนะนำเนี่ยก็คือขอหาชื่อแป๊บมันเป็นซุปค่ะมันเป็นซุปไข่ผสมผักโขมมันจะมาเป็นก้อนแล้วก็หย่อนใส่น้ำร้อนแล้วมันก็จะค่อยๆแบบพวกสาหร่ายกับไข่ก็จะค่อยๆแบบแผ่ขยายตัวเองออกมานะคะแล้วเราก็กินเป็นซุปเป็นของคาวอ่ะแล้วก็ กินพวกน้ำอะไรเงี้ยจะได้อยู่ท้องเดี๋ยวนี้ในเซเว่นมีผลไม้เยอะแล้วนะคะมีมะม่วงมีข้าวโพดที่ข้ามไปเนาะคือมันแบบว่าพลังงานสูงอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็มะม่วงเนี่ยก็ส่วนใหญ่มีแต่มีแป้งเป็นส่วนประกอบมีสับปะรดมีกล้วยแต่ว่าที่เมย์แนะนำสำหรับคนที่แบบจะควบคุมแคลอรี่จริงๆนะคะก็จะเป็นฝรั่งแต่อันนี้เป็นฝรั่งมาพร้อมกับน้ำตาลปี๊บปรุงรสนะคะแล้วก็ข้ามน้ำตาลไปอาจจะแตะๆชิมได้นิดนึงนะแต่ว่ามันก็กินน้ำตาลเยอะไม่ดีนะ ฝรั่งเขาอ่ะเอาแกะเลยนี่ไม่ได้หิวนะคะแต่ว่ายังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าแค่นั้นเองคือน้ำลายแป๊บนึงขอชิมน้ำจิ้มหน่อยนะว่าหวานไหม หวานอ่ะคือฝรั่งลูกนึงอ่ะพลังงานจะอยู่ที่ประมาณ 60-80 กิโลแคลมันอุดมไปด้วยวิตามินซีคือมันมีประโยชน์ต่อร่างกายเดี๋ยวนี้มีมะเขือเทศเชอรี่แล้วด้วยก็ลองไปดูได้นะคะกลับมาพวกแบบในโซนไอ้ตู้แช่ตรงนั้นใช่ไหมก็จะมีเป็นเจเล่บิวตี้นะคะก็คือเขาจะมีเขียนแคลอรี่ไว้อย่างนี้เขียนไว้ว่าแคลอรี่30กิโลแคลแคลอรี่ต่ำมันเป็นบุกเหรอเขาเรียกว่าอะไรเยลลี่เจลลี่มันก็จะอยู่ท้องมันก็จะอิ่มเพื่อสุขภาพขึ้นมานิดนึงก็เป็นพวกโยเกิร์ตซึ่งโยเกิร์ตเนี่ยจริงๆต้องดูดีๆเพราะว่าถึงแม้เขาบอกว่าเป็นไขมัน 0% แต่ว่าเพื่อเป็นการคงรสชาติให้โยเกิร์ตอร่อยเนี่ยเขาจะใส่น้ำตาลเข้าไปเยอะนะคะเพราะฉะนั้นต้องดูปริมาณน้ำตาลด้วยอันนี้น้ำตาล14กรัมก็ถือว่าเยอะแต่ว่าก็ถือว่าน้อยกว่าตัวโยเกิร์ตอื่นๆที่เป็นโยเกิร์ตทั่วไปหรือโยเกิร์ตไขมันต่ำคราวนี้มาทางขนมกันบ้างดีกว่าสำหรับคนที่อยากกินขนมขบเคี้ยวนะคะเริ่มจากนี่เลยอันนี้คือเมย์ชอบเองนะคือมันเป็นสตรอเบอรี่ freeze dried นะคะของ Well Be เดี๋ยวแกะให้ดูคืออันนี้พลังงาน50กิโลแคลเองอะแล้วก็น้ำตาล8กรัมมันอร่อยนะมันไม่หวานมากมันจะเป็นสตรอเบอรี่แห้งๆแบบนี้นะคะแล้วก็กรอบๆคือมันจะได้ feel การเคี้ยวที่มันแบบอร่อยอะคือเมย์ชอบกินสตรอเบอรี่ไงแต่ว่าสตรอเบอรี่สดมันเปรี้ยวอันนี้มันหวานเขาแช่อะไรก่อนบ้างไม่รู้เหมือนกันเนี่ยมันกรอบมากเลยอะเนี่ยได้แค่นี้แหละคือกินแป๊บๆก็หมดนะคะแต่ว่ามันก็จะช่วยสนองความอยากกินขนมได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ควบคุมแคลอรี่ได้ในระดับหนึ่งต่อไปเนี่ยขนมที่รู้ๆกันว่าแคลอรี่ต่ำนะคะแล้วก็กินได้แบบเต็มที่เนี่ยก็คือจะเป็นพวกสาหร่ายต่างๆทาโร่เนี่ยคือไขมันต่ำก็จริงนะคราวนี้ที่ไม่อยากให้ดูเนี่ยก็คือให้ดูน้ำตาลกับโซเดียมเพราะว่าขนมพวกนี้เขาจะใส่โซเดียมหรือว่าเกลืออะไรเงี้ยเยอะซึ่งถ้าเรากินโซเดียมมากๆเนี่ยเราก็จะเกิดอาการบวมน้ำก็คือไม่ได้ดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็เลือกที่รสชาติที่โซเดียมน้อยๆเพราะว่าจากที่เมดูรส original รสบาร์บีคิวสีส้มสีอะไรเงี้ยโซเดียมสูงอยู่เหมือนกันนะคะก็เลือกได้ก็เลือกที่โซเดียมต่ำๆเบนโตะอันเนี้ยชอบมากคือเมย์ชอบสีแดงนะมันมีสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีส้มปะแต่เมย์ชอบสีแดงเพราะว่ารสชาติอร่อยสุดแล้วนะคะอันนี้พลังงาน20กิโลแคลเองอะแล้วก็มันเป็นรสชาติเผ็ดๆแซ่บๆคนไทยอะน่าจะชอบนะคะแต่ว่ากินแล้วอะปากเหม็นอย่าบอกใครเมย์เคยกินอยู่ในบ้านแล้วแม่ก็ไล่ออกจากบ้านคิดดูเมย์ก็ยอมออกมานะคะเพราะอยากกินมากแล้วก็อันนี้ก็ชอบเหมือนกันเป็นเบนโตะเบนโตะนี่เป็นปลาเส้นนะอันนี้จะหนึบกว่าแล้วก็จืดกว่าเห็นไหมน้ำตาลแค่3กรัมเองขนมอีกประเภทหนึ่งที่กินแล้วก็ไม่อ้วนนะคะก็จะเป็นพวกสาหร่ายย่างนี่สาหร่ายอบกรอบที่อบนะไม่ใช่ทอดกรอบนะคะเราต้องข้ามประเด็นเรื่องการทอดออกไปนะคะตัดออกไปให้หมดดูดีๆด้วยนะคะก็จะมีซิลิโกะอันเนี้ยเป็นแบบแผ่นอบกรอบไม่ทอดเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้ low fat no MSG MSG นี่คืออะไร messenger ปะไม่ใช่นะคะนั่นแหละก็จะไม่มี ผงชูรสเขาก็อันนี้25กิโลแคลเองก็คือกินได้เพลินๆดูหนังดูทีวีก็ไปซื้อกินได้อันนี้ก็30กิโลแคลแต่ว่าได้ไม่กี่แผ่นนะแต่ว่าอันเนี้ยที่เมย์ชอบส่วนตัวนะจะเป็นของเถ้าแก่น้อยอ่ะอันนี้จะเป็นสาหร่ายย่างนะคะคือแต่ก่อนนะมันจะมีรสกิมจิด้วยรสกิมจิอร่อยมากๆแต่ว่าเลิกผลิตแล้วมั้งไม่รู้ว่าทำไมที่เซเว่นมันไม่มีนะคะตอนนี้ที่เซเว่นจะมีเป็นรสซอสญี่ปุ่นกับรสเผ็ดนะคะแต่ว่าอันนี้ได้ซอสญี่ปุ่นมาพลังงานนี้ทั้งหมด60กิโลแคลอรี่แล้วก็น้ำตาลแค่3กรัมนะคะไขมัน 0% โซเดียม280ก็คือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆพอดีแล้วก็ซองใหญ่เท่านี้60กิโลแคลอรี่มันก็กินเพลินดีอะวิธีเลือกซื้อก็คือง่ายๆเลยเราก็ไปดูที่ข้อมูลโภชนาการด้านหลังของซองอะทุกๆสินค้าของกินอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีข้อมูลโภชนาการตรงนี้บอกอยู่คือเราก็ควรดูให้เป็นอะเนาะมันจะมีบอกไว้อยู่แล้วว่าพลังงานทั้งหมดกี่กิโลแคลอรี่แต่คราวนี้เนี่ยบางขนมบางประเภทพวกเลพวกขนมทอดกรอบมันฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยพลังงานทั้งหมดอะมันอาจจะดูน้อยแต่ว่ามันต้องมาดูตรงนี้ค่ะจำนวนหน่วยบริโภคต่อซองว่ามันเป็น1เป็น2เป็น3เป็น4คืออย่างบางอันเนี่ยจำนวนหน่วยบริโภค1ก็คือ1ซองเนี่ยให้พลังงาน60กิโลแคลอรี่แต่บางอันที่บอกว่าจำนวนหน่วยบริโภคต่อซองเป็น2เนี่ยก็คือแบ่งกิน2ครั้งอะค่ะครั้งละกี่กิโลแคลอรี่ก็คือจะเขียนตรงนี้เช่นสมมติจริงๆอันนี้จำนวนหน่วยบริโภคต่อซองเป็น2ใช่ไหมแล้วพลังงานทั้งหมดเป็น60บางคนมาดูตรงนี้อย่างเดียวเข้าใจว่าทั้งซองเนี่ย60ไม่ใช่นะคะคือทั้งซองเนี่ยต้องแบ่งครึ่งนึงครึ่งละ60คิดออกไหมก็จะกลายเป็น120ก็ไปคูณดูแล้วก็มาดูปริมาณนี่มันจะมีเขียนไว้ว่าน้ำตาลกี่กรัมโซเดียมกี่กรัมก็คือต้องลองดูด้วยว่าปริมาณน้ำตาลกับโซเดียมสูงหรือเปล่านะคะนี่นะคะก็เป็น10ของกินแคลอรี่ต่ำในเซเว่นนะคะเมย์ก็ซื้อกินบ่อยนะแต่ว่าจริงๆก็ซื้อของแคลอรี่สูงกินบ่อยเหมือนกันนะคะก็อันนี้เอามาแนะนำสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพละกันแล้วก็กำลังดูแลน้ำหนักตัวนะคะดูแลให้คงที่หรือว่าเพิ่มขึ้นก็ไม่รู้นะแต่ว่าก็หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์กับทุกคนนะคะเป็นทางเลือกให้คนที่เข้าเซเว่นเลือกกินของที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยละกันนะคะก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะอยากดูคลิปอะไรอีกนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนี้นะคะแล้วก็ถ้าชอบอะไรนะคะก็อย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็กดไลค์นะคะที่ด้านล่างวิดีโอด้วยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะวันนี้เมย์ไปแล้วสวัสดีค่ะ ก็จะมี ถ้าพวกอย่างเงี้ยน้ำตาลแบบ15กรัมเลยอะยิ่งแบบรสหวานๆนะ29กรัมอันนี้มีเขียนไว้ว่า30กิโลแคลถ้าพวกอย่างเงี้ยมันจะแบบ18กรัมเยอะนะเพราะว่าอันนี้เทียบกับน้ำตาลมันแค่แบบ7กรัมอะไรเงี้ย โหน้ำตาล24กรัมเยอะมากอะน้ำมะเขือเทศแคลอรี่ต่ำแต่ว่าบางคนกินยากไงเอาอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวนี้มีเป็นแบบอบกรอบด้วยอะ แต่60 แคลเองนะแต่มีว่ามันไม่ค่อยอร่อยเฮ้ยทางนี้ต้องขอบายอะ อยากกินมากเลยอะแต่ว่าไม่ได้นะคะแคลอรี่สูงมากแล้วก็หยุดกินไม่ได้ด้วยนี่จะมีเป็นพวกตึงตึงมีแคลอรี่บอกด้วย น้ำตาล24กรีดไหมโอ้แม่เจ้าน้ำตาลเยอะมากอะ กินแบบที่มันเป็นน้ำตาลน้อยดีกว่า แล้วก็บรรดาไข่ต่างๆอันเนี้ยไข่ยางมะตูมอร่อยสุดแหละเอานี่แหละ